ชุดเจ้ามือสะดุ้งเดี๋ยวจะหาซื้อไม่ได้ก็จะให้ในเพจนี้นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะคนละ1แชร์นะครับคนละ1แชร์นะใครเพิ่งเห็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเพจไว้เป็นรายการโปรดนะครับจะได้ไม่พลาดต่อไปทุกแนวทางก็จะลงในเพจนี้นะครับใครมาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับแชร์ไปเฟซส่วนตัว แล้วก็ มีกลุ่มลงกลุ่มนะครับจะได้ให้เพื่อนๆญาติๆทุกคนได้ดูนะครับวันนี้จะให้ดู ชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับถามว่า ไม่ต้องพูดถึงเนาะเรื่องลอตเตอรี่ <laughs> อาจารย์จัดหนักนะครับในชุดเจ้ามือสะดุ้งเนี้ยนะ มีตัวไหนเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับหลักร้อยอาจารย์งวดที่แล้วไม่พลาดนะครับอาจารย์ให้5นะอาจารย์จัดมา2ตัว5กับ7เข้าวินนะครับงวดนี้ก็จะได้เห็นหลักร้อยนะครับมาจับกับชุดเน้นรับรองนะครับเจ้ามือสะดุ้งนะครับก็นะเดินดีนะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับหลักร้อย ตามกันต่อไปจะได้ดูรัฐบาลนะครับพิมพ์รัฐบาลประจำงวดวันที่16มีนาคม64นะครับรัวๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดเจ้ามือสะดุ้งเพราะหลักร้อยรู้สึกว่าเดินดีเข้าดีนะครับเดินดีเข้าดีนะ งวดเมื่อกี้นะบนมันหลุดเข้าหลักร้อยนะครับบนหลุดนะครับ อยากจะให้ดูลอตเตอรี่ด้วยนะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลมานะครับ พิมพ์รัฐบาลมาแชร์เพื่ออะไรแชร์เพื่อให้ตัวเองดูนั่นแหละครับแชร์ไปเฟซตัวเองที่สำคัญมันมีปฏิสัมพันธ์ในเพจนะครับ มันจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญด้วยกันให้เพื่อนญาติพี่น้องที่เป็นเพื่อน เฟซของเรานะครับได้ดูได้รู้ได้เห็นด้วยนะครับทุกคนนะครับพิมพ์เนาะพิมพ์นะครับ พิมพ์เดี๋ยวช่วยดูชุดเต็มนะครับทุกคนช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับจำไว้เนาะก็เห็นไปแล้วบางคนยังไม่เห็นก็จะได้ดู ชุด9หางเนี่ยมันมีโอกาสพลาดน้อยนะครับอาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดว่าถ้าซื้อบนล่างมีเฮแน่นอนมีเฮแน่นอนนะครับ สูตรเดินดีนะครับ งวดเมื่อกี้มันก็เดินดีอาจารย์ตัด3ออกเพราะว่า3มันมาทั้งบนล่างงวดก่อน ก็เลยเอา2มาแทนเนาะ ตามนี้นะครับนะต่อไปนะครับจะให้ดูชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับชุดเจ้ามือสะดุ้ง นะทุกคน หรือว่าเน็ตหลุดไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยหรือว่ายังไงเนาะเดี๋ยวขอดูช่องทาง ที่เครื่องหน่อย พิมพ์หน่อยนะครับพิมพ์หน่อยรัฐบาลรัฐบาลนะ ช่วยกันพิมพ์หน่อยหรือว่ามันมีปัญหาเนาะเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คระบบ เนี่ยเพิ่งเห็นออมสินขึ้น <laughs> หรือเป็นยังไงเนาะ ทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะครับเดี๋ยว จะได้ดูนะครับชุดรัฐบาลประจำงวดวันที่16มีนาคม64นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับเป็นชุดจริง นะครับชุดเขียนลายมือไม่มีนะครับใครติดตามกรกาฬสินธุ์ชุดเขียนลายมือไม่มีที่ไปเห็นลายมือทั้งตัวเมจิกสีดำสีน้ำเงินไม่ใช่นะครับและที่สำคัญอย่าเอารูปอาจารย์ไปใส่ด้วยนะครับฝากช่อง Channel นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เห็นชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับนะชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับชุดเจ้ามือสะดุ้งนะ เจ้ามือสะดุ้งรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16มีนาคม64นะครับนะมีอันแน่นอนชุดเจ้ามือสะดุ้งอ่ะโอเคเห็นแล้วครับทุกคนเห็นแล้วนะครับรัวๆนะ นี่คือชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับนะสี่หางนะครับหลักร้อยของอาจารย์ เอามา2หางเหมือนเดิมเอามา2ตัวนะครับ1กับ9นะงวดที่แล้วอาจารย์เอามา5กับ7นะครับ5เข้านะก็ดูกันแล้วกัน มี1กับ9นะคงไม่พลาดไม่รอดนะครับ ตามนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ของอาจารย์ทุกคนเห็นแล้วเนาะนะ ดู นะสี่หางเนาะนะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่สี่หางอยู่ประมาณ200ใบนะครับก็คือหางละ100แหละนะที่หนักมากตัวไหนก็คือหนักมากก็คือ35นะครับ นี่คือ35มันเห็นไหมตัวเลข35กับ49สองหาง นอกนั้น ไม่หนักอันนี้คือ35กับ49ที่หนักนะครับสองหาง ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับปึกนี้ก็ถือว่าเยอะ <laughs> นะ35เนี่ย ไม่ต่ำกว่า50ใบนะครับมันมุมกล้องมันอาจจะมองไม่เห็น นะครับไอ้ปึกนี้เนี่ยก็จะประมาณ20ใบ นะครับ ใบ เลขชุดอย่างละ2นะครับประมาณนี้ นะเน้น ชุด เจ้ามือสะดุ้งนะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะ รัฐบาลออมสินธกส.แล้วก็เราพัฒนาก็เห็นไปแล้วใครมาไม่ทันก็ฝากนะครับฝากแชร์ไปเฟซตัวเอง นะไปนั่งดูก็ดูพิจารณาดูนะครับกับ มาชอบไหมมันโดนใจไหมขนาดอาจารย์ยังจัด ขนาดนี้เราจะไม่ลองสักบาท2บาทเหรอให้เป็นมุมมอง นะครับให้เป็นข้อคิดเนาะไม่ต้องไปซื้อเยอะหรอกขอให้ นะถูกนะครับถูกบาท2บาท4บาท5บาทก็ถือว่าดีหมดโชคเรามีแค่นี้นะครับ นะคงไม่มี ทุนจะไปซื้อเยอะเพราะว่าที่อาจารย์ซื้อเยอะเพราะอาจารย์ถูกลอตเตอรี่อยู่ทุกงวดนะครับ ถูก3ตัวหน้า3ตัวท้ายทุกงวดนะครับ ใบหนึ่งก็ 4,000 นะครับอาจารย์สนับสนุนแนวทางรัฐบาล กินแบ่งรัฐบาลมันก็จะถูกตลอดนะครับที่สำคัญออมสินของอาจารย์ก็ได้มากินก่อนนะครับอาจารย์ถูกทุกงวดนะครับอันนี้คืออยู่สายบุญจริงก็ตะเวนทำบุญประจำนะครับทำทุกวันไม่เคยขาดตั้งแต่ปี57ถ้าทำใหญ่ก็ทุกอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะมีวันโกนวันพระก็ทำใหญ่แล้วก็วันอาทิตย์ถ้ามันไม่ตรงก็จะไปทำลงทานทุกคนก็เคยเห็นแล้วนะครับก็ไปตามนี้นะครับทุกคนเนาะนะไปตามนี้ใครมาไม่ทันเนาะก็ฝาก นะแชร์ไปเฟซตัวเองนะครับจะได้ดูเป็นสะพานบุญด้วยกัน นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไฟผิดหรือเปล่าถูกเนาะประมาณนี้ครับทุกคนขอทุกคน โชคดีครับร่ำด้วยรวยๆกันทุกคนนะครับก็ฝากนะครับอย่าไป จำสับสนนะครับที่เขียนลายมือนะครับจะเป็นเม็ดเดียวก็ ใช่ไม่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะลายมือที่เป็นเม็ดเดียวกรกาฬสินธุ์หรือเป็นตัว หมึกเมจิกสีดำสีน้ำเงินนั่นไม่ใช่นะครับอาจารย์จะเป็นไฟล์ภาพแบบที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้คือของกรกาฬสินธุ์นะครับทุกคนก็ไปตามนี้นะครับ จะได้โชคดีร่ำรวยกันทุกคน วันนี้คงพอเท่านี้กันนะครับขอทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ